สิมาปั่นคันแท้พุ่นละผู้ควบคุม <laughs> สิให้รถเพิ่นมาปั่นคันแท้ให้จ้า
คันเก่าแตะโดนแล้ว
ของเก่ามันตะโด่งตะดังตะโดมแล้ว
แต่บักโจกเอือพุ่น
น้าหลายอายบ่มักคือว่าตัวเนี่ยแม่นบ่ นี่แหละผู้เพิ่นเฮ็ดนาให้กินยี่สิบสามสิบปีแล้ว
จอบก็บ่ขอเพิ่น
อันนี้สิโลออกตีเนี่ย
บ่ขอเพิ่นเลย
หืม
เพิ่นสิเอาหมื่นเดียวนึง
อันนี้มองให้เขาให้น้ำจ้ามองลุ่ม พูดแล้วเขาจะมาเบิง พอเจก็เจ้าปั่นคันแท้ให้ข่อยพี่น้อง มาทำไมล่ะกินเขา กินอิ่มมาดิ พอไปน้าก็สิมาพี่น้องให้มากินข้าว สวัสดีค่ะ นี่ยังไงมาปะ
กูเฮ็ดกระด้างใส่บักทั่ว
อืมครับ ฮะหอม
กินเขาเป็นหยัง มีแนวหนึ่งอยากแนวหนึ่งแท้
แกงน้ำใหม่แกงไว้ให้น้อง แกงไว้ให้น้องกับต้มเอื้อง อืม อยากต้มเอื้อง
ต้มอึ่งใส่บาทหมดแล้ว
ให้บ่าวมาแล้วครับ ลุงเอาน้ำใหม่มาหายจ้า ไปน้าก็สิมา โอ้ยตรงคือค่ะไปน้าก็สิมา ซุปบักทั่วใส่เห็ดกระด้าง แม่ป้าแล้วเห็ดขอไปนะ ครับ
ไปเหยียบพื้นดินนะขี้ดินบ่ติดตีนมึงดิ
กระติดนั่นละ <laughs> ไปส่องเบิ้งไห้เบิ้งนาจ้ะ คนมาขายเอื้องเมื่อวานแม่ป่าแล้วสื่อสาใจเลย ทงละร้อยจ้า ถึงหนึ่งครึ่งกิโล นี่อะไรมาล่ะแม่ป้ามีใครบ่
บ่ มันใช้สองตัวสามตัว
แซ่บบ่ล่ะสมอยากบ่
แซ่บอยากซ้ำนั่นล่ะกินซ้ำนั่นล่ะ
อืม แม่ป้าแล้วไปเก็บผักกระถินอ่อนมา กินข้าวกับแกงหน่อไม้จ้าหน่อไม้กำลังออก ฝนตก แม่ป้าเฮ็ด ทอดไข่เขาเฮ็ด มันก็แซ่บไปจ้าแบบนั้นจ้ะถ้าค่อยกินเป็นแบบใดมันไม่แต่แบบเนี้ย มันต้องมีแบบนี้มันก็สิอยู่ท้อง มันก็สิเป็นอุ่นท้อง มาจ้ามากินนำกันขอบคุณหลายๆค่ะมาเอิ้นกินแต่ข้าวล่ะพี่น้อง อืม
มีเวียกมีงานก็เอิ้นกินแต่ข้าวนี่
<laughs>